สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ มาเจออาจารย์ yasothara อีกแล้วนะคะ วันนี้เขาบอกว่ามาทานอะไรนะ ลูกชิ้น ลูกชิ้นทอดตลาดอนุสาวรีย์เขาบอกว่าเจ้าของคือตรงนี้นะคะ อยู่หน้าอนุสาวรีย์ทอดลูกชิ้นอร่อยมาก และน้ำจิ้มน่ะเด็ดสุดๆเลย ถือว่ามีชื่อเสียงที่สุดของจังหวัดสุรินทร์มีแต่คนมากินลูกชิ้นของแกเลยนะคะ เนี่ยแกเปิดนะคะ แกก็ปิดประมาณ4 5 6 ทุ่มนี่แหละค่ะ วันนี้อาจารย์ yasothara ก็เลยเดินทางมาสักประมาณ4 ทุ่มกว่าเกือบจะ5 ทุ่มแล้วเนาะนะคะ เพื่อที่จะมากินลูกชิ้นในค่ำคืนนี้นะคะ หลังจากที่ตะลอนตะลอนเรื่องไร้สาระทั้งวันนะคะ ท่านผู้ชมมาจ้ามาชิมกันว่าลูกชิ้นนี้จะอร่อยอย่างไรแบบไหนนะคะ กราบสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมมาเจอกันในคลิปที่2นะคะ แต่ก็จะม้วนเป็นคลิปเดียวกันเนาะอันนี้เป็นลูกชิ้นนะคะสูตรอร่อยเป็นสูตรดั้งเดิม จริงๆแล้วลูกชิ้นก็ทั่วๆไปนะ แต่ว่ามันอยู่ที่น้ำจิ้มหรือเปล่า ซึ่งคุณพี่คนนี้นะคะเขาทำสูตรน้ำจิ้มแบบอร่อยมากเลย ก็จะมีผักจิ้มนะคะ ร้านตรงนี้นะคะอยู่หน้าอนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะ ถ้าเดินทางมายามค่ำคืนนะคะ เริ่มตั้งแต่6โมงเย็นจนถึงณตอนนี้ประมาณ5ทุ่ม เจ้าของร้านก็ยังไม่ปิดเลยค่ะ เหมือนกับเป็นตลาดไนท์เนาะนะคะ ก็เลยอาจารย์ก็เลยมากินลูกชิ้นแบบยั่วๆนะคะ1จานนี้นะคะ ฝากด้วยนะคะ ท่านผู้ชมของดีเมืองสุรินทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ